สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ กับกล้วยอบน้ำผึ้งคลีนคลีนกันเลยนะคะ บอกเลยว่าทานแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้กล้วยห่ามๆปอกเปลือกกันก่อนค่ะปอกนะคะ รวมถึงเส้นออกให้หมดนะคะ และทับนะคะ กับพลาสติกอย่างนี้นะคะ หาอะไรมาทับนะคะ ให้มันแบนๆอย่างนี้เลยจ้า หลังจากนั้นเอาไปวางนะคะ ในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ วางทั้งหมดเลยนะคะ จะได้ประมาณสี่ลูกนะคะ ลูกใหญ่ๆนะคะ หลังจากนั้นเอาเข้าหม้อทอดกันนะคะ ตั้งอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบนาทีจ้า หลังจากนั้นเรามาทำในส่วนของเนยกันค่ะ ใช้เนยนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ คนส่วนผสมทิ้งไว้นะคะ ในลักษณะอย่างนี้ กล้วยเราสุกด้านหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ และใช้น้ำผึ้งนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ เทเทราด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 ให้หมดนะคะ ให้ซึมเข้าไปในเนื้อของกล้วยนั่นเองค่ะ พลิกกลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ เอาไปอบอีกแล้วค่ะ ร้อยแปดสิบห้า ร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบนาทีจ้า เราได้กล้วยอบน้ำผึ้งแล้ว พร้อมเสิร์ฟนะคะ เพื่อนๆสามารถทานเป็นอาหารว่างเพื่อลดน้ำหนักได้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ กับเมนูกล้วยอบน้ำผึ้งคลีนคลีนค่ะ